แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีไม่อยากจะข้ามเรื่องนี้ไปท่านผู้ชม
ค่ะ
มีกรณีเพื่อนนี่โหดขนาดไหนยืมรถมอเตอร์ไซค์แล้วก่อเหตุอะไรอ่ะ
ทีแรกเข้าใจว่าเป็นเหตุนั้นนะคะว่ายืมรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนไปแล้วไปทำรถมอเตอร์ไซค์เพื่อนล้มเพื่อนเรียกค่าเสียหายหมื่นนึงแล้วไม่มีจ่ายให้ก็เลยทำร้าย
นี่เกิดแถวมักกะสันเองเหรอ
ใช่ค่ะแล้วถ่ายคลิปเพื่อนเอาไว้ประจานด้วยนะคะคือคนเจ็บเนี่ยชื่อนายแชมป์อายุยี่สิบสองนอนแน่นิ่งอยู่สภาพก็คือขากับน่องทั้งสองข้างเนี่ยเหมือนกับโดนมีดกรีดเป็นแผลเวอะจนเห็นชั้นไขมันเลยค่ะ
เราให้ดูไม่ได้
แล้วในคลิปเนี่ยก็คือมีคนหนึ่งที่ว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยเอาไม้ฟาดไปที่หน้า
อืม
แล้วก็ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
อืม
คุณกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหรือคุณกันจอมพลังพาผู้ปกครองของคุณแชมป์ซึ่งเป็นคนเจ็บเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสน.มักกะสันนะคะ
อ่า
พ่อของแชมป์คนเจ็บเนี่ยบอกเลยว่าทำไมถึงได้โหดร้ายกันขนาดนี้ ที่มาที่ไปน่าจะเป็นเพราะว่าลูกชายไปยืมมอเตอร์ไซค์ของนางสาวนิวนิวก็คือเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนเนี่ยค่ะไปขี่แล้วเกิดล้มลงรถเสียหายเรียกค่าเสียหายหมื่นหนึ่งแต่ฝั่งลูกเนี่ยไม่มีเงินให้นี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกถูกทำร้ายคือในกลุ่มนี้มีคนชื่อเต้แล้วก็มีนางสาวนิวเขาเป็นแฟนกันช่วยกันรุมทำร้ายแล้วก็ไปตามพวกคนอื่นๆมารุมทำร้ายลูกชายอีกค่ะ
อืม โอ้
ลองฟังเสียงคุณพ่อกันดูสักนิดนึงนะคะ
ทาง เฟซบุ๊ก อะครับเพราะเขารู้จักกันนะ เขาก็มากินมานอนอยู่นี่นะเพราะว่าเวลาผมเลิกงานผมก็จะเข้ามาหาดูลูกผมทุกวันบางทีผมเข้ามาเขาก็นอนเล่นโทรศัพท์กันแต่เรื่องถ่ายคงถ่ายคลิปแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่ไม่ไม่มีจริงน่าจะเกิดจากเรื่องรถเพราะตอนกลางวันเนี่ยคนที่ชื่อเต้กับนิวเนี่ยเขาไปแจ้งความที่โรงพักสน.มักกะสันว่า ว่าลูกชายผมเอารถเขาไปล้มแล้วเขาจะขอเรียก ค่าเสียหายหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทครับลูกชายผมว่าเอาถ้าหมื่นตอนนี้ไม่มีก็เดี๋ยวทำงานก็เดี๋ยวจะผ่อนใช้ให้แต่ผมรู้มาว่า
ที่จริงอะกลุ่มเพื่อนลูกก็อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะคุณพ่อบอกก็เห็นนั่งเล่นเกมอะไรต่ออะไรกัน
โอ้ แต่
ทำไมมันถึงเกิดเหตุนี้ขึ้นเป็นแค่เรื่องรถมอเตอร์ไซค์จริงหรือ
สุดท้าย
ล่าสุดจับมาได้สองคนก็คือนายเต้อายุสิบแปดกับนางสาวนิวซึ่งอายุสิบห้าที่ว่าเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
เออ
หลบอยู่ในวัดย่านแถวแถวปทุมคงคาเจ้าหน้าที่เนี่ยจับได้เต้ให้การว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องมอเตอร์ไซค์สาเหตุที่ต้องรุมทำร้ายแชมป์เพราะก่อนหน้านี้แชมป์ไปก่อเหตุฆ่าน้องชายของเพื่อนอีกคนนึงก็คือบิว
เออ เออ อืม เออ
แล้วไปขโมยพระเครื่องเขาไปขโมย ไอโฟน เขาวันเกิดเหตุเนี่ยมีนายบิวนายเวฟนายตามช่วยกันมารุมทำร้ายเขาอ้างว่าตอนที่เขามาเจอแชมป์เนี่ยอยู่ในสภาพที่นอนสลบแล้วแล้วพอเห็นโทรศัพท์แชมป์อ้าวมีคลิปแอบถ่ายนางสาวนิวซึ่งเป็นแฟนผมอยู่ในโทรศัพท์แชมป์ผมก็เลยกระทืบเขาด้วย
แล้วกรีดด้วยเหรอ
ค่ะ เห็นว่ายอมรับว่าเคยเสพยาเสพติดแต่วันก่อเหตุไม่ได้เสพ
ฆ่าน้องเขาตายครับ แล้วก็ไปปล้นพระปล้นไอโฟนครับ
หมายถึงแชมป์เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไปฆ่าน้องใครครับ
ฆ่าน้องพี่บิวกับเวฟครับ
เป็นคดีเหรอฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่น้องเขาตายครับชื่อเอ็ม
อ๋อแล้วไปปล้นไอโฟนมา
ใช่ครับแล้วปล้นพระด้วย
แล้วเรา อืมแล้วเรามาเจอสภาพตอนที่ แชมป์เนี่ยเป็นยังไงล่ะ
นอนแล้วครับ
อืมแล้วเราโกรธอะไรเขา
เขาอนาจารเมียผม
อนาจารยังไงเราไปเจอ
แล้วเขาก็ต่อยผมด้วย
อืมเราไปเจออะไรที่รู้ว่าเป็นอนาจาร
ถ่ายรูปเมียผมครับ
เป็นอะไรครับ
ถ่าย พวกตูดพวกเสื้อใน
แอบถ่ายเหรอครับ
ใช่ครับ
อืมเราก็เลยโกรธทำซ้ำต่อ
โอ้โหท่านผู้ชมแต่ก็ต้องไปไล่เลียงกันไปฆ่าอะไรกันมาเนี่ย
อืม ค่ะตำรวจก็บอกว่ารู้ตัวหมดแล้วนะคะก็จะไปตามจับมาค่ะ
ท่านผู้ชม